จากพื้นที่ของอำเภอศรีสงครามเนี่ยเป็นพื้นที่นะครับลุ่มน้ำคือพื้นที่ของที่ลุ่มน้ำสงครามนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำอูนนะครับซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกัน สำคัญก็คือลุ่มน้ำเนี่ยมีระยะทางยาวนะครับเชื่อมตั้งแต่ตั้งแต่จังหวัดสกลนครนะครับมาถึงจังหวัดนครพนมแล้วก็ระยะทางถือว่าเป็นหลายร้อยกิโลเมตรนะครับที่สำคัญพื้นที่เนี่ยได้รับการประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับในโดยสำนักเลขาธิการนะครับอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศนะครับดังนั้นเมื่อการประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยจึงถือว่าเป็นพื้นที่ต้องมีการอนุรักษ์เนื่องจากว่า พื้นที่ลำน้ำสงครามเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ยเป็นที่ป่าที่มี ของปลาต่างๆประเภทปลาน้ำจืดนะครับหลากหลายเมื่อมีการประกาศเนี่ยจึงได้มีการที่จะดำเนินการในการที่อนุรักษ์ในภาคส่วนทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่สำคัญก็คือมีปลาน้ำจืดในลุ่มน้ำสงครามที่เป็นพันธุ์ปลาประจำถิ่นนะครับดังนั้นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่เราจะต้องมีการจัดงานเพื่อเป็นการอนุรักษ์ในการที่จะดูแลพื้นที่ให้มีความคงอยู่ถาวรมั่นคงหรือมีความยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะเรื่องปลาพันธุ์ปลาเป็นแหล่งอาหารของพี่น้องประชาชนสำคัญก็คือเป็นแหล่งรายได้ปัจจุบันเนี่ย พันธุ์ปลาในพื้นที่ของลำน้ำสงครามเนี่ยได้มีการ ทำแปรรูปนะครับในการที่จะทำเป็นประมงเชิงพื้นบ้านเนี่ยนำมาเป็นเศรษฐกิจนะครับเช่นปลาส้มของอำเภอศรีสงครามถือว่าเป็นปลาส้มที่มีรสชาติทานอร่อยและก็ขึ้นชื่อนะครับในจังหวัดนครพนมซึ่งเราก็มุ่งหวังว่าการที่เรานำปลาน้ำจืดในลุ่มน้ำสงครามซึ่งเป็นพันธุ์ปลาที่มีการอนุรักษ์แล้วก็มีจำนวนมากเพียงพอในการที่จะทำในเชิงเศรษฐกิจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่จะส่งเสริมในการกระจายรายได้เนี่ยสามารถทำได้ในเชิงอุตสาหกรรมเรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับในครัวเรือนซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราต้องการส่งเสริมนั้นเป็นจึงเป็นจุดหมายเป้าหมายสำคัญนะครับในการจัดงานประเพณีมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามและที่สำคัญก็คือหลังจากที่มีการจัดมาจัดงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็มีการพัฒนารูปแบบการจัดงานประเพณีมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามเนี่ยให้มีความไปสู่สากลนะครับเป็นมาตรฐานหมายความว่าการจัดงานเนี่ยเรามีรูปแบบที่สำคัญก็คือเรื่องของการการทำหุ่นปลานะครับซึ่งการทำหุ่นปลาเนี่ยก็จะเป็นอีกงานนึงที่คล้ายๆหุ่นฟางนกของจังหวัดชัยนาทนะครับแต่ว่าเราได้มีการประยุกต์นะครับทำหุ่นฟางปลาซึ่งปลาเนี่ยอาจจะมีการตกแต่งนะครับที่มีความหลากหลายนะครับเช่นมีการเคลื่อนไหวได้แล้วก็ปลาในที่เราทำเนี่ยคือไม่ซ้ำกันก็จะมีปลาหลายชนิดในที่เป็นปลาพื้นพื้นบ้านของในลุ่มน้ำสงครามนะครับฉะนั้นเมื่อจัดมีความหลากหลายของปลาเนี่ยคนมาเที่ยวชมก็จะสามารถที่จะถ่ายรูปปลาหุ่นปลาครับที่ที่เราได้มีการจัดทำขึ้นมาเนี่ยให้มาดูมาชมได้มีความหลากหลายมากขึ้นและสำคัญคือแล้วก็มีการประกวดเราได้มีการจัดทำซุ้มวิถีชีวิตของในพื้นที่ของของพี่น้องชาวอำเภอศรีสงครามนะครับเนื่องจากว่า อำเภอศรีสงครามเนี่ยมีพื้นที่นะครับมีชนเผ่าหลายเผ่านะครับไม่ว่าเป็นไทโซ่ไทยกะเลิงนะครับหรือไทยไทยย้อนะครับไทยเรนูก็มีนะครับแล้วก็ ไทยแสกก็มีนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มากแต่ว่าถือว่ามีความหลากหลายของพี่น้องพหุวัฒนธรรมนะครับในหลายชนเผ่านะครับ ซึ่งการที่มีหลากหลายชนเผ่าเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาต่อยอดนะครับเรานำเรือนวิถีของชีวิตในแต่ละชนเผ่าเนี่ยมาสร้างเป็นซุ้มวิถีให้พี่น้องประชาชนได้มาชื่นชม มาเยี่ยมชมนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยการจัดงานอย่างที่บอกแล้วว่าการจัดงานเนี่ยเราต้องการให้มีความมาตรฐานมากขึ้น กิจกรรมก็จะต้องพยายามให้มีความหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ในการที่จะเป็นการอนุรักษ์ประเพณี ซึ่งในวันงานเนี่ยเราก็จะเริ่มวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ มาร่วมนะครับในการเที่ยวงานประเพณีมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ขอบคุณมากครับ